สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam แล้วก็เฟซบุ๊กคือมีหลาย ๆ คนถามว่าใช้กี่กระปุกขาว คือครีมใช้มันต้องใช้ต่อเนื่อง คือเก๋ก็จะขาวขนาดนี้นะ ใช้กับหมดโรงงานอะเออมันก็ต้องใช้ต่อเนื่องไม่ใช่ว่ากระปุกเดียวอะก็เลิกใช้แบบนั้นมันก็ไม่ขาวใช่ไหมกระปุกแรกอะบางคนอาจจะผิวอาจจะปรับสภาพเพราะว่าไปโดนครีมอะไรต่ออะไรมาผิวมันก็ แบบมันก็ต้องปรับสภาพก่อนกับตัวครีมตัวนั้นนะใช่มันอาจจะขาวในกระปุกที่สองหรือกระปุกที่สามก็ได้ใช้แล้วเลิกใช้แล้วเลิกมันก็ไม่ขาวสักทีใช้อะไรก็ไม่ขาวแล้วก็มาบ่นกันว่าใช้ตัวนี้ก็ไม่ขาวตัวนี้ก็ไม่ขาวมันต้องใช้ต่อเนื่องนะโอเคนะก็คือมาบอกแค่นี้ก็คือ ลองใช้ไปก่อนสักห้ากระปุกอะถ้าไม่ขาวค่อยว่ากันแล้วค่อยเปลี่ยนแล้วก็หาครีมที่มันดีกับผิวเรา คือปกติอะสองถึงสามกระปุกนี่ก็เห็นผลแล้ว ไม่กระปุกกระปุกแรกก็จะรู้แล้วว่าผิวเราจะเนียนขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยเออใช้มาขนาดนี้ก็สามสี่ปีจะขาวได้ขนาดนี้มันต้องใช้เวลานะคะ มัน มัน ครีมมันแบบไม่มีสามหรอกถ้าเป็นสามหรอเอออาจจะแบบสามวันเจ็ดวันนะขาวแน่นอนเลยนะคะครีมมันก็ต้องปรับสภาพผิวกับตัวผิวเรานะ ถึงจะขาวได้ขนาดนี้นะโอเคไปแล้วบ๊ายบายครีมจะหยาบนะ